สวัสดีครับพบกับรายการคุยโขมงโยงกฎหมายกับทนายอ๊อดเช่นเคยครับนำกฎหมายดีๆนำเรื่องใกล้ตัวมาพูดมาคุยมาบอกกันเป็นภาษาชาวบ้านนะครับฟังง่ายเข้าใจง่ายนะครับในวันนี้เราจะจั่วหัวกันเลยนะครับว่า รถสองคันชนกันตาย คนซ้อนท้ายได้อะไรอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาฟังกันณบนถนนแห่งหนึ่งนะเป็นเวลาโพลเพลโพลเพลนะครับก็มองซ้ายมองขวาสายตามาสบกันวีรบุรุษนักบิดทั้งสองแยกหน้าเข้าหากันมีสาวซ้อนท้ายมาด้วยนั่นแน่นะเข้าท้องเรื่องดีจริงๆ พอขณะนั้นกำลังติดไฟแดงอยู่นะครับสี่แยกใหญ่ติดไฟแดงอยู่นะครับวีรบุรุษทั้งคู่ก็พึ่นมึนนะครับพอไฟเหลืองยังไม่ทันไฟเขียวเลยรู้กันได้ยังไงไม่รู้ล้อฟรีกันทั้งสองคันนะครับออกฟืดไปเลยนะครับด้วยความรวดเร็วและความแรงของนักบิดวีรบุรุษผู้กล้านะครับทำให้รถสองคันไปไม่ได้ไกลเฉียวชนกันตรงนั้นนะครับล้มโครมชนกระเด็นออกไปเกือบ100 เมตรโชคร้ายครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมปรากฏว่าสาวรถคันหนึ่งนะครับได้เสียชีวิตนะครับคนขับทั้งสองฝ่ายแต่ก็สาวซ้อนท้ายคันหนึ่งก็เจ็บถลอกปอกเปิดไปแต่ก็ไม่เสียชีวิตมีโชคร้ายนะครับสาว มอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนท้ายมาโชคร้ายอยู่คนเดียวเผอิญหัวไปน็อกกับพื้นนะครับเกี่ยวกันปุ๊บหัวน็อกกับพื้นปั๊บเสียชีวิตเลย อ่ะและท่านคิดว่าอย่างนี้พรบจะจ่ายยังไงนะครับขั้นต้นเลยเนี่ยในเมื่อรู้แล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเนี่ยผ่าไฟเหลืองหรือว่าผ่าไฟแดงนั่นแหละยังไม่ทันเขียวก็ออกตัวกันนะสบตากันปุ๊บออกปุ๊บปรากฏว่าถือว่าคนขับทั้งสองคันเนี่ย นะครับวีรบุรุษนักบิดทั้งคู่เนี่ย ผิดทั้งคู่เรียกว่าประมาทร่วม นะครับประมาทร่วมแล้วไงต่อล่ะนะแล้วไงต่อทำให้คนซ้อนท้ายเสียชีวิตนะอีกคนบาดเจ็บไอ้คนเสียชีวิต อย่างนี้เท่ากับว่าคนสองคนนะครับเป็นผู้ขับขี่ทำให้บุคคลภายนอกบุคคลอื่นถึงแม้จะซ้อนท้ายมาก็เรียกบุคคลภายนอกนะเสียชีวิตซึ่งบุคคลภายนอกไม่ได้ผิดไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะครับในการกระทำความผิดครั้งนี้ อย่างนั้นพรบของมอเตอร์ไซค์ทั้งสองฝ่ายจะจ่ายยังไงอ่ะสรุปกฎหมาย นะครับบอกไว้ชัดเจนว่าหากมีการประมาทร่วมแล้วทำให้บุคคลภายนอกเสียชีวิตณที่เกิดเหตุนะพรบกฎหมายตัวใหม่ต้องย้ำกันอีกแล้วนะครับกฎหมายตัวใหม่การเรียกไม่ได้กฎหมายตัวใหม่ที่ว่าคุ้มครองดีกว่าคุ้มครองเพิ่มเติม1 เมษายน 63 เป็นต้นไปนะครับหากมีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นและมีผู้บาดเจ็บ นะครับแก่ร่างกายหรือชีวิตหรืออนามัยพรบจ่ายกรณีเสียชีวิต 500,000 บาทต่อ1ฉบับ ในลักษณะที่ตัวอย่างที่ผมเล่านะครับในเมื่อเป็นประมาทร่วมคนซ้อนหรือบุคคลภายนอกไม่ได้ผิดด้วย นะครับและเสียชีวิตณที่เกิดเหตุพรบจ่ายทั้งสองฉบับครับ สรุปว่าพรบรถคันที่ซ้อนท้ายมานะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่ง นะครับต้องร่วมกันจ่ายนะครับร่วมกันจ่ายนะครับอย่างละ1ฉบับเต็มวงเงินนะไม่ใช่มาแบ่งกันเต็มวงคือฉบับละ 500,000 บาทเท่ากับสาวซ้อนท้ายผู้โชคร้ายจะได้ วงเงินจากพรบไป1 ล้านบาทย้ำนะ เป็นกฎหมายเพิ่มเติมหลังจาก1 เมษายน 63นะต้องเกิดเหตุหลังจาก1 เมษายน 63นะจะได้1 ล้านบาท นะครับรวมค่าปลงศพก็ดีรวมค่าสินไหมละไมต่างๆก็ดีนะครับรวมไว้เลยนะครับในเมื่อมีผู้กระทำความผิดทั้งสองเป็นการประมาทร่วม นะครับไอ้ตรงนี้ต้องจำไว้แต่ส่วนจะมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเรียกค่าละเมิดอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในกระบวนการทางกฎหมายในมูลละเมิดอันนั้นว่ากันไปแต่ที่ทนายอ๊อดมาบอกวันนี้มาพูดแต่เรื่องพรบเท่านั้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังกันอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook YouTube ช่องทนายอ๊อดด้วยครับเป็นกำลังใจกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ